สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับพ้องช่องนะครับสมพร Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำนะครับ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เปิดตลาดวันนี้นะครับ ราคาทองคำร่วง ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับทองคำก็ได้ลดลงนะครับ เป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ บาทนะครับ ครับวันนี้นะครับราคาทองคำก็ ผันผวนนะครับตามตลาดโลกนะครับ ซึ่งจะมีผลกับการผันผวนตรงข้ามกับราคาน้ำมันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าน้ำมันลดนะครับ ราคาทองจะขึ้นนะครับ แต่ถ้าน้ำมันนะครับราคาสูง ราคาทองจะลงนะครับ นี่ก็เป็นนกลไกของการตลาดของนักลงทุนนะครับ ซึ่งจะเขาจะเกณฑ์กำไรจากราคาทองคำนะครับ ถ้าน้ำมันลดนะครับ ตามที่แอดนะครับทราบมานะครับ ซึ่งนะครับราคาทองคำ ในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองคำแท่งนะครับ รับซื้อนะครับบาท สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออกนะครับ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทองคำรูปพรรณนะครับ รับซื้อนะครับบาท สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าสี่ สตางค์นะครับ ขายออก สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ช่วงเปิดตลาดเลยนะครับ ตัวนี้แอดก็นำมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ปุ่มสีแดงด้านขวามือนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดขอสวัสดีครับ